สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องมาแชร์เหมือนเดิมครับ เรื่องที่ผมจะนำมาแชร์วันนี้มีอยู่ว่า สมมุตินะครับ ถ้ามันมีห้องอยู่ห้องหนึ่งครับผม แล้วมีคนอยู่ในห้องนั้นเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันคนครับผม แล้วทุกคนใส่เสื้อผ้ากันหมดครับ แล้วอยู่ๆเราแก้ผ้าและเดินเข้าไปในห้องนั้นครับ คนที่อยู่ในห้องนั้นทั้งหมดครับผม จะต้องคิดว่าไอ้นี่มันบ้า ใครปล่อยคนบ้าเข้ามาในนี้ เป็นต้นครับผม คนส่วนใหญ่อาจจะคิดว่าเราบ้าครับผม แต่ลองกลับกันดูครับผม ถ้าคนในห้องนั้นทั้งหมดครับผม เป็นคนที่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลยครับผม แล้วเราเป็นคนคนเดียวครับผม ที่เดินใส่เสื้อผ้าเข้าไปในห้องนั้น คนทุกคนในห้องนั้นก็จะคิดเหมือนกันครับผม ว่าอันนี้มันต้องบ้าแน่นอนเลย ทำไมมันใส่เสื้อผ้ามาในห้องนี้ ไม่ว่าเราจะเป็นยังไงก็ตามครับผม เราจะบ้าหรือเราจะไม่ได้บ้าครับผม มันไม่ได้อยู่ที่เราครับผม มันอยู่ที่สังคม แล้วก็สภาพแวดล้อมที่เราอยู่ครับ ถ้าสังคมหรือว่าสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ มัน support หรือว่าสนับสนุนเราครับผม เราก็จะเป็นคนปกติครับ แต่ถ้าสภาพแวดล้อมหรือว่าสังคม มันไม่ได้สนับสนุนเราครับผม เราอาจจะต้องเป็นคนบ้าในสายตาคนอื่นก็ได้ครับผม สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ